เฮ้ยเฮ้ย ก็แล้วแต่ลาวสิลำไป อาบังเก็ตนี่ก็มาจากทางอินเดีย ทางลูกเมียบ่เคยมีเรื่องดีๆ มีหลายล้น เกิดเป็นคนบ่เคยย้านการพนันขันแข่ง มามื้อนี้อยากได้ไอ้คำแพง ไปนับเงินอยู่บ้าน จั่งมาสู้แม่นแข่งขัน เรื่องบั้งไฟ บังบ่ย้านเคยขันแข่งคือกัน บั้งไฟแก้วขึ้นไป 2-3 วัน แต่ของบั้งไฟแก้วขึ้นไป 2-3 วัน แต่ของบังขึ้น 7 มื้อ จั่งค่อยวื้อลงพื้น ตกลงหนองให้คนเบิ่ง ทั้งปูปลาอยู่น้ำขึ้นมาให้ อยู่ฝั่งหนองขึ้นมาให้ อยู่ฝั่งหนองพุ้นเด้อคน โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย ละนาง พูดแล้วก็หัวเราะไปนำแล้วแต่สิมีลีลาเล่น บั้งไฟอาบังจุด